เอ้ย what's up เพื่อนๆจากที่กูว่าในชุมชนไปเนี่ยพวกมึงอยากดู redm กันมากกันด้วยแต่กูเนี่ยดันเล่น redm ไม่ได้เพราะเน็ตกูกากไอ้เหี้ยเอ้ยเอางี้วันนี้เดี๋ยวพวกมึงดู Red Dead ธรรมดาไปก่อนกูบอกว่าสนุกไม่แพ้กันแน่นอนและเสียงกูเนี่ยอาจจะแปลกนิดหนึ่งเพราะว่ากูป่วยคลิปนี้และตอนนี้เนี่ย kypher เนี่ยถึง 50,000 sub แล้วเว้ยและกำลังจะทำ Q&A นะพวกมึงเนี่ยก็ไปถามกันได้ที่ชุมชนของ kypher นะนี่ตรงนี้เลยอย่าลืมไปเมนกันเยอะๆนะเมนแล้วก็อย่าลืม Slum Shop ร้านพี่เองน้องตอนนี้ Slum Shop เนี่ยเติมคัมภีร์มากมายกว่าเดิมนะแถมลดราคาลงกันนะดูดิพวกช้างไดโนเสาร์เลยนะราคาโคตรถูกเลยตอนนี้และทีเด็ดเนี่ยตรงนี้เลยคัมภีร์แวมไพร์หมัดหนักและคัมภีร์ชูกำลังหมัดใครสนใจเนี่ยก็อย่าลืมกดลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะ Slum Shop เฮ้ยเข้ามาก็แต่งตัวเลยว่ะทำไมกูเป็นไอ้ลุงหนวดดีวะเนี่ยดูเหมือนว่าต้องตั้งชื่อนั้นเพื่อนชื่อเราเนี่ยต้องชื่อลูเซียสนี่เอฟเฟกต์ยิงปืนมาปังปังนี่โคตรเท่เฮ้ยโอ้ยโอ้ยเลือกสีผิวแน่นอนนั้นเพื่อนว่าลูเซียสเนี่ยต้องเป็นผิวสีนี่เลยผิวนี้เหมาะกับเราเพราะกูเนี่ยเป็นนี่กูเล่นนะคนเราไม่เหยียดผิวนั้นเพื่อนต่อไปคืออะไรอายุหรอโอ้โหกูอายุ33เลยโคตรแก่ body skinny brownie หุยอ้วนตุ้มเมาะเอาเป็น skinny กันนะเพื่อนกูเป็น stickman นี่มาขอให้นำตัวแล้วกันข้าคือลูเซียส cowboys หนุ่มไวโจเป็นไงเทจัดไอ้เหี้ยฉากเปิดตัวเบียวชิบหายมาแล้วว่ะเยสมึงดูดิหัวเหี้ยอะไรกูเนี่ยไอสัตว์ไม่มีความ match กับ cowboys เลยกูแต่งตัวอะไรกูเนี่ยกูไม่เหมือน homeless เลยตอนเนี้ยเฮ้ยนี่ใครอะลุงจอนเหรอดูเหมือนว่าตอนนี้เนี่ยชีวิต cowboys กูเนี่ยจะมีแค่มีดเล่มนี้เล่มเดียวนั้นเพื่อนนี่เป็นไงไอ้เหี้ยโคตรอันตรายอะเฮ้ยเพื่อนๆเห็นกวางไหมน่ะเอาละภารกิจแรกของลูเซียเนี่ยจะต้องไปล่ากวางตัวนี้นั้นเพื่อนแล้วเราต้องดมกลิ่นมัน เหมือนจมูกกูจะตันพร้อมแล้วนับกัน3 2 1วิ่งเฮ้ยโอ้จูนโอ้โหเฮียวิ่งเร็วชิบหายเลยสัตว์กูจะตามทันไหมเนี่ยมึงเนี่ยแล้วชีวิตกูต้องเอาอะไรกินเนี่ยเพื่อนกูต้องทำอะไรต่อเนี่ยคือกูต้องต่อยไม้สร้างบ้านแบบไมน์คราฟหรอหรืออะไรเฮ้ยหมาใครอะหมากูเหรอไอ้เหี้ยหมา เฮ้ยเหี้ยหมากูขึ้นไงเนี่ยไอ้สัตว์เฮ้ยไอ้เย็ดมาแล้วนี่กูขอตั้งชื่อมึงว่าชื่ออะไรเดี๋ยววะชื่อไอ้จอแล้วกันแหมไอ้เหี้ยชื่อโคตรไทยเลยชื่อกูเนี่ยอังกฤษลูเซียนเนี่ยไอ้เหี้ยเอ้ยเอาว่าก้าวแรกเลยเนี่ยเราต้องไปหาปืนกันนั้นเพื่อนภารกิจแรกเราตอนนี้น่ะคือปืนอ้าวกูมีแล้วนี่หว่าไอ้เหี้ยโอ้โหนี่เหมือนจะเป็น map เนี่ย map ใหญ่มากเราลองไปที่เมืองนี้กันดีกว่านะเพื่อนขี่ม้าไปเมืองนี้กันระหว่างทางกูจะเจอไอ้กวางไหมเนี่ยกูแค้นอุ้ยผมว่าเปิดระบบภาคีสังเกตได้เพื่อนเห็นไหมกูเห็นสัตว์กูเล็งไกลปืนแล้วพร้อมยิง3 2 1อุ้ยโดนอุ้ยเหี้ยตายเลยเอาไม่เอาเหี้ยแกล้งตายเลยว่ะไอ้สัตว์ตามไปตามไปไอ้หมาเหี้ยหมาเหี้ยไอ้
User disconnected from your channel.
เฮ้ย อ้าวกูยิงไม่โดนนะเมื่อกี้ไอ้เหี้ยมึงตายได้ไงเนี่ยเราทำไงกับมันต่อเพื่อนเอามีดแล่เหรอเฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยกูทำอะไรอะเหี้ยกูได้กินเนื้อหมาสมใจอยากกูแล้วโอ้ยเนื้อในฝันกูเลยไงต่อเนี่ยเอานี้ไปทำอะไรอะเอาใส่หลังม้าเหรออ๋อ ไอ้เหี้ยห่มผ้าให้หมาไอ้สัตว์ฝนตกอากาศหนาวไอ้เหี้ยแม่งเท่จัดอุ้ยบ้านใครอะเพื่อนๆมีไฟสว่างเปิดอยู่ด้วยเข้าไปดูได้ไหมเนี่ยอุ้ยหมาใครจอดเต็มเลยเพื่อนขออนุญาตจอดแอคหน่อยแล้วกันนะแหมหมาเรานี่มันช่างเหมาะสมกันจริงๆนะเพื่อนดูดิสีก็เหมือนกันนะเหมือนอยู่แหละในเมืองมันมีอะไรหรือเปล่าเนี่ยมันเมืองร้างไหมเนี่ยกูไม่เห็นมีใครเลยเนี่ยไอ้เหี้ยทั้งเมืองเนี่ยเฮ้ยอุ้ยหมูเต็มเลยเพื่อนหมูหรือแกะวะเนี่ยแกะตาย นี่ไงสวยพี่สวยเอ้าเฮียอะไรวะกูทำอะไรกูทำอะไรผิดอ่ะคือที่ข้างบนเนี่ย witness animal curry curry คือเฮียอะไรเนี่ยไปไล่สัตว์ไปอยู่ไล่เฮียกูไปยิงแกะใครก็ไม่รู้เนี่ยมันขึ้นขวาบนเนี่ยเฮ้ยกูติดดาวใช่ไหมเนี่ยคือเฮียอะไรเนี่ยไอ้ตำรวจมาเฮ้ยชิบหายแล้วชิบหายเห็นแบบไม่น่าสายล่างเห็นตำรวจไหมเฮ้ยมันกำลังตามล่ากูอยู่กูต้องหลบซ่อนก่อนแต่ถ้ากูฆ่าตำรวจกูจะกลายเป็นจอมโจรอันดับหนึ่งนะเพื่อนกูแอบดูมันก่อนเฮ้ยเพื่อนเห็นไหมเฮ้ยรอบสังหารไหมเพื่อนลูเซียสกูเล็งรอละตายเฮ้ยเฮียหนึ่งศพเพื่อนสวยมาต้นไม้ก่อนเฮ้ยเชี่ยมันยิงกูเฮ้ยเฮ้ยกูโดนยิงกูโดนยิงเฮ้ยเฮ้ย นี่ไอ้สัตว์กูแม็กไอ้เหี้ยมันแม็กไอ้สัตว์เฮ้ยหลบก่อนเพื่อนเชี่ยตำรวจเยอะมากเฮ้ยขโมยของตำรวจด้วยเพื่อนขโมยไงอะเฮ้ยขโมยอะไรมาเนี่ยอุ้ยได้ตังค์ได้ตังค์เหี้ยวิธีรวยไอ้สัตว์เฮ้ยเฮ้ย ไอ้เชี่ยตกหมาหนึ่งเพื่อนเฮ้ยเฮ้ยว้ายว้ายเหี้ยมาเต็มเลยสัตว์ไปก่อนเหี้ยกูไปอยู่ไรสัตว์ไปไปไปน้องน้องไอ้จอนน้องไปน้องไปอยู่ไรเหี้ยว้ายโดนยิงกูโดนยิงกูโดนยิงมาดิเหี้ยมาดิเหี้ยมาดิเหี้ยเฮ้ยไอ้จอน ไอ้เหี้ยจอนทิ้งกู กูสาเดือดอยู่เมื่อกี้แม่งทิ้งกูลงเฉยเลยนะไอ้หมาเหี้ยนะแล้วเหี้ยนี่บ่นเหี้ยกันนะเอ้ยบ้าเลยเป็นบ้าเลยแบนโว้คุยไอ้ขี้เมาไอ้สัตว์มึงไม่กลัวปืนกูเลยวะไอ้ขี้เมากูให้การสุดท้ายให้มึงพูดจาดีๆมึงอย่าพูดจากูไม่ดี
I ain't gonna give you the satisfaction.
เออไอ้เหี้ยอย่าไอ้สัตว์อย่ารู้เลยรุ่นใหญ่อยู่แถวนี้ไอ้เหี้ยไปนะไอ้สัตว์ไปหมดเลยที่นี่กูจะนอนน้องไปนะเออรีบวิ่งเฮียรีบวิ่งไอ้สัตว์รีบวิ่งเฮียเดี๋ยวกูยิงไอ้สัตว์เดี๋ยวกูยิงกูเก็บปืนก่อนเก็บไงเนี่ยเฮียเก็บไม่เป็นดิกูตอนนี้ในวิธี cowboys รุ่นใหญ่เนี่ยมาครึ่งทางนั้นเพื่อนนี่คือใครเนี่ย Butcher อุ้ยเฮียตกใจเลยหน้ามึงน่ากลัวจังว่ามึงไปหั่นใครมาเนี่ยเฮ้ยเอ้าเฮ้ยเฮ้ยกูไม่ได้ตั้งใจกูไม่ได้ตั้งใจหนีก่อนกูซ่อนนี่ได้ไหมอะทองแค่นี้ต้องใช้มีดเพื่อนอย่าเข้ามานะไอสัตว์เข้ามากูจ้วงนะชิบหายแล้วเพื่อนกูจะไปรู้ไหมเนี่ยมันคือการพักตกหมาเนี่ยไอสัตว์กูคิดว่าซอนหมาได้ไอเวนมึงดูแมปซ้ายล่างดิไอเหี้ยตำรวจเต็มเลยนี่กูต้องหลบซ่อนนี่อุ้ย ประตูแง้มเพื่อนเฮ้ยไอเหี้ยดิไอ้ไงหนึ่งศพไอสัตว์มึงเข้ามาไอเหี้ยมึงเข้ามามึงเข้ามามึงเข้ามาอุ้ยตบกูตบกูมึงเข้ามาไอสัตว์มึงเข้ามาไอสัตว์มึงเข้ามาทีละคนไอเหี้ยทีละคนไอเหี้ย โอ้ย กูตายแกสองรอบแล้วนะไอ้เหี้ยโอ้ยรอบนี้กูมาเกิดนอกเมืองเลยเหี้ยในประเทศกูไอ้ส้นตีนดูเหมือนนี่จะเป็นร้านปืนนั้นเพื่อนเราลองไปดูที่ปืนกันก่อนดีกว่านะกูว่าปืนเรานะมันกิ๊กก๊อกเกินไอ้เหี้ยถ้ามีกระบอกใหม่ที่มันแรงกว่านี้น่ะไอ้พวกตำรวจน่าจะสู้กูไม่ได้แม่งมันเอาหมวกมายากลกูหลุดเลยเนี่ยหมวกกูไปไหนแล้วเนี่ยหมวกนักมายากลกูเนี่ยสวัสดีลุงจอนขอดูของหน่อยดิอุ้ยสมุดอะไรวะเนี่ยเพื่อนอุ้ยมีเลือกมากมายเลยมีธนูด้วยว้ายไอ้สัตว์กระบอกละ90อุ้ยกอฟิลรีโวเวอร์192 บาทอุ้ยเฮียปืนพกคนรวยโอเคเพื่อนๆเราต้องไปหาตังค์เก็บเวลกันนะมันต้องมีเวลก่อนถึงจะซื้อปืนได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลเราต้องเก็บจากไหนเอ่ยอุ้ยเกวียนมารับกูแล้วเหรอเฮ้ยไอ้เฮียกูขี่เกวียนได้ไปเลยน้อง เฮียรถโคตรใหญ่โคตรโตไปเว้ยไปเว้ยเฮียทิ้งเฮียนี่เลยเฮียจอเนี่ยไอสัตว์ทิ้งกูเหี้ยไปเว้ยไปเว้ยไปเว้ยถอยไปน้องเกวนพี่ซิ่งกว่า โอ้ยไอ้เฮียโอ้ยโอ้ยเอ้ากูตายแล้วเกวนแตกไอ้เฮียไม่ทันไปไหนเลยเนี่ยไอ้เฮียเอ้ยวิถีชีวิตมึงเนี่ยไอ้ลูเซียสดูหน้ามึงดิไอ้เฮียตายแล้วตายอีกตายแล้วตายอีกชิปผ่ายอุ้ยสัตว์เต็มเลยสัตว์เต็มเลยตายก็ตายก็ตาย หนึ่งศพอ๋อเนี่ยก็ตายกูและหนังก่อนเลยชีวิตหากินง่ายนะเพื่อนนะต้องทำกินอ่ะอุ้ยเฮียดึงทีเดียวเลยเหรอเวล4แล้วเพื่อนเราเวล4แล้วเราเวล4แล้วเอาเวลง่ายกว่านี้เนี่ยไม่ได้ยากเลยคิดว่าอัพยากกว่านี้แล้วเป็นที่อะไรหมอกเยอะจังวะเนี่ยกูเริ่มกลัวเนี่ยแล้วม้ากูเป็นอะไรมันวิ่งหัวตกเนี่ยมึงไหวไหมเนี่ยไอ้จอร์ดไอ้เฮียวิ่งเฮียอะไรมึงเนี่ยกูต้องซื้อม้าใหม่ที่เซเว่นไหมเนี่ย ไอ้เฮียเอ้ยม้ากูตายเฮ้ยอะไรเนี่ยขโมยได้ด้วยเนี่ยขโมยแม่งหมดเลยอุ้ยเฮียขโมยขโมยอุ้ยสัตว์บ้านใครเนี่ยอุ้ยขออนุญาตคุยแล้วกันอุ้ยอุ้ยอะไรไอ้บนจานนะหยิบได้หมดเลยโอ้โหขนมปังเฮ้ยเค้กกินได้ไหมเนี่ยอุ้ยหยิบดิอุ้ยเหล้าโอ้ยรวยรวยรวยเฮ้ย เฮ้ย ใครอะกูเห็นกระโหลกมีสองปืนเจ้าของบ้านหรือเปล่าชิบหายแล้ว เฮ้ยอะไรอะเฮ้ยกูไปไหนเนี่ยเฮียอะไรกูแค่คุยเก๊ข้างล่างเมื่อกี้กูโดนอะไรเนี่ยเชียวนั่นเพื่อนกูมาไหนเนี่ย King of Castle คือเฮียอะไรน่ะคืออะไรในแมปมีอะไรแดงเต็มเลยอ่ะเฮ้ยปืนลั่นเลยเฮ้ยคน ไอ้เฮียเอากูฆ่าใครไม่รู้เฮ้ยคน เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันจะจ้วงกูมันจะจ้วงกูว้าเอออ้าวเจมลี343มึงใครเนี่ยเฮียปืนคู่ได้สัตว์เท่ยังวะอ๋อต้องยิงกันเรื่อยๆเหรอเพื่อนเฮ้ยมีคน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 ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์ไอ้มันยิงกูมันยิงกู เปล่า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  กูตายไอ้เฮียเฮ้ยซูซี่แล้วซูซี่มันเห็นกูไหมเนี่ยเฮ้ยไม่เห็นกูไหมเนี่ยฮัลโหลเห็นกูในสายตาไหมเนี่ยเฮ้ยไม่เห็นกูไหลสัตว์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 ไอ้เหี้ยอย่าเหยียดหยามกูทีหลังอ่ะเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยรอบสังหารรอบสังหาร โอ้ยเหี้ยเหี้ยอะไรเนี่ยกูเล่นเกมอะไรอยู่เนี่ยกูว่าอันเนี้ยหนุกกว่าเยอะเลยนะไอ้เหี้ยก็ไอ้เกม cowboys เมื่อกี้เอามึงดูกูนะเดี๋ยวกูไปเลี้ยนโชว์นี่สัตว์สองคู่ไอ้สัตว์ดูดูดู โอ้ยเย้เสียงดังจัดไอ้เหี้ย